คือพอถึงวันวิสาขบูชา ก็จะเป็นบรรยากาศของการระลึกนึกถึงคุณ ของการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเกิดมาแล้วก็ เป็นสาชาติผู้ที่แม้แต่ต้นโพธิ์ที่ตรัสรู้หรือม้ากันทกะ หรือว่าอุปถากหรือว่า เหล่านี้ล้วน ล้วนเกิดมาพร้อมกัน เพื่อ เพื่อให้ เป็น เครื่องสนับสนุน ในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จริงต้นโพเนี่ยมันก็ขึ้นทั่วๆไป ตามท้องไร่หัวไร่ปลายนาก็มี ตามวัดวาอารามต่างๆ คือเมื่อก่อนมันเป็นป่า ต้นโพนี้ก็จะขึ้น อยู่ทั่วๆไปนะเพราะว่า เม็ดของต้นโพนี้ขึ้นง่าย ต้นโพเป็นต้นไม้ที่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ซึ่งต้นที่ ยังเหลืออยู่นี่ก็ถือว่าเป็น รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนมาแล้วนะก็คือ สามสี่รุ่น คือตายแล้วตายตายเกิดตายเกิดนะ แต่ว่าเกิดที่เดิมนะเกิดตรงที่เดิมที่ ตรงโคนต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธเจ้าท่านตรัสรู้ พระเจ้าอโศกมหาราชท่านเห็นว่า ในอนาคต ตรงต้นศรีมหาโพธิ์ สัญลักษณ์ก็จะ ไม่ไม่มั่นคง ท่านจึงสร้างสถูป สถูปพุทธคยาขึ้นมา สร้างเป็นเจดีย์พุทธคยาสูงใหญ่ แล้วก็มีการบูรณะรุ่นต่อรุ่น กันมาสืบทอดกันมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ พุทธรูปที่อยู่ข้างในเรียกว่า เป็นพุทธเมตตา ซึ่งไปกราบไปไหว้ท่านครั้งใดก็มีความรู้สึกว่าท่าน ท่านมีความเมตตาเหมือนกับ ชื่อของท่านคือพุทธเมตตา เป็นพุทธรูป ที่ปูนปั้น แต่ปั้นได้สวยงาม ปั้นได้สวยงามคือ พระพักตร์ใบหน้าของท่านนี่เอิบอิ่มมีเมตตา นี่จะเห็นได้ว่าการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านั้น พระคุณของพระองค์มีมากและก็เรื่องราวของพระองค์นั้นมีมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับเอาส่วนไหน มาขยายความมาบรรยาย ซึ่งการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันประสูติแล้วก็วันตรัสรู้วันปรินิพพาน สามวันนี้ตรงกัน สิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันที่พระองค์ประสูติ แล้วก็วันสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันที่พระองค์ตรัสรู้ธรรมอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็วันสิบห้าค่ำเดือนหก ก็เป็นวันที่พระองค์ปรินิพพาน ซึ่งก็บอกกับพระอานนท์ไว้ล่วงหน้าสามเดือน บอกว่าหลังจากที่พระองค์ปลงอายุสังขารสามเดือน จากนี้ไปก็พระองค์ก็จะเข้าพระนิพพาน พระนิพพานก็มีสองอย่าง คือเข้าด้วยกาย ด้วยกายเนื้อกับปรินิพพานคือเข้า เข้าด้วยกายถอดกาย เขาเรียกว่าถอดกายเข้าไป คือกายหยาบนั้นยังอยู่ แล้วกายหยาบนั้นก็ได้ทำสรีระสังขาร ด้วยเตโชธาตุ พอพระมหากัสสปะมากราบ ก็เป็นเตโชธาตุ เผากายสังขารของพระองค์ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นสาริกธาตุเป็นพระธาตุ ที่กระจายอยู่ตามหัวเมืองต่างๆ ไว้เป็นที่กราบสักการะแก่อนุชนรุ่นหลัง